มีกรณีของ ILINK กับ ITEL นะครับกับ 2 งานใหม่ ล่าสุดเลย 317 ล้านบาท
ครับ
ก็ดูแล้วน่าจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาช่วยกระตุ้นความเคลื่อนไหวของราคาในช่วงนี้ได้นะครับ หลังจากที่ก็ต้องบอกว่าเงียบๆหงอยๆมาระยะเวลาหนึ่ง
อือหือ ใช่นะครับก็เรียกว่า 2 หุ้นแม่ลูกนะครับเอาไปตัวแม่ก่อนก็คือตัวของ ILINK นะครับหรือ Interlink Power and Engineering จำกัดมหาชนนะครับหรือว่าตัว ILINK เองนะครับก็บริษัทลูกของเขานะครับได้มีการเซ็นสัญญานะฮะกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือว่ากฟผ.นะครับในโครงการก่อสร้าง สายส่งระบบ 115 kV นะครับที่สถานีไฟฟ้าบางละมุง 2 นะครับถนนสุขุมวิทมูลค่านะครับอยู่ที่ 191.95 ล้านบาทด้วยกันนะครับโครงการนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเข้าไปในกลุ่มของคอนโซเทียมนะครับก็แน่นอนนะครับในสัดส่วนของตัวของ ILINK เองก็อยู่ที่ประมาณสัก 95 ล้านบาทก็มีระยะเวลาในแง่ของการส่งมอบงาน 540 วันด้วยกันอันนี้งานแรกอันนี้เป็นของแม่นะครับนะฮะ
ข้ามฟากไปดูที่กรณีของบริษัทลูกนั่นคือ Interlink Telecom หรือว่า ITEL นะครับ โดยคุณณัฐนัยอนันตรัมพร CEO ก็ได้เปิดเผยถึงการรับงานจ้างเหมาตรวจสอบและบำรุงรักษา โครงข่ายสายเคเบิลใยแก้วนำแสง แบบเตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงกลุ่มงานที่ 1 ภาคเหนือรวม 12 เขตนะครับ ระยะเวลาของโครงการคือ 3 ปีนะครับ มูลค่า 124 ล้านบาทด้วยกัน ก็จะมีการกำหนดส่งมอบนี่แหละฮะภายใน 1,096 วันก็กลมๆประมาณสัก 3 ปีด้วยกัน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงานใหม่ที่เข้ามาล่าสุดที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนของ backlog นะฮะให้กับทาง ILINK แล้วก็ ITEL ด้วย ก็ถือว่า เริ่มมีพัฒนาการให้ได้เห็นนะหลังจากที่ข้อมูลข่าวสารก็เงียบหาย
ครับ ครับ
มาเป็นระยะเวลาหนึ่งวันนี้ก็จับตาดูในช่วงสั้นๆนะครับสำหรับการเก็งกำไร